ชวนชื่นนะคะจากดนตรีโซนาต้าได้เหรียญทองแดงค่ะ คนต่อไปค่ะเด็กหญิงสิริกรเจียนสวัสดิ์โสพลนะคะจากสอนดนตรีเอื้อมอาลีเหรียญเงินค่ะ ต่อไปค่ะเด็กหญิงนัชชาไพรสำราญนะคะจากดนตรีพิชาศิลป์เหรียญทองค่ะ คนต่อไปค่ะเด็กหญิงจรินบุญยตุลนะคะจากดนตรียามาฮ่าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะเหรียญทองแดงค่ะ ต่อด้วยเด็กหญิงสุจิราภาเด่นเกรียงไกรนะคะสอนศิลปะการใช้เสียงและลีลาพารากอนนะคะเหรียญทองค่ะ ต่อไปค่ะเด็กชายอัครวิทย์นะคะสุขสันต์สิริวงศ์จากดนตรีสยามจันทวินิตนะคะเหรียญทองค่ะ ค่ะตอนนี้เด็กหญิงพักชีมานะคะตั้งสุรกิจดนตรียามาฮ่าเทสโก้โลตัสศรีนครินทร์เหรียญทองแดงค่ะ นะคะตอนนี้เด็กหญิงทิตาทิตารีนันสุรกิจนะดนตรียามาฮ่ารังสิตเหรียญทองแดงค่ะ ต่อไปค่ะเด็กหญิงเขมิสราอิสระภักดีธรรมจากดนตรียามาฮ่าเทสโก้โลตัสนวมินทร์เหรียญทองแดงค่ะ ต่อด้วยเด็กหญิงสริตาศรีสัมพันธ์นะคะจากดนตรี เค พี เอ็น นะคะเกตเวย์อะคาเดมี่เหรียญเงินค่ะ ต่อไปค่ะเด็กหญิงรูบี้คิมนะคะจากโรงเรียนจินตศิลป์การดนตรีเหรียญทองแดงค่ะ ค่ะตอนนี้เด็กชายปวริศสาครศิลป์นะคะดนตรีสยามจันทวินิตยานาวานะคะเหรียญทองแดงค่ะ ค่ะต่อไปค่ะเด็กหญิงวสุการศรีพลนะคะดนตรีปากน้ำโพนะคะเหรียญเงินค่ะ ต่อไปค่ะเด็กหญิงมายุนะคะซาคาตะนะคะจากดนตรีสยามกลการปทุมวันเหรียญเงินค่ะ คนต่อไปค่ะเด็กหญิงนิราชาซาคาตะนะคะจากดนตรีสยามกลการเทสโก้โลตัสประชาชื่นเหรียญทองแดงค่ะ ค่ะต่อด้วยเด็กหญิง ปันธารีคงเสรีจากดนตรียามาฮ่าสระบุรีชมเชยค่ะ
ไม่ต้องไปซื้อสามสิบสองกิกหกกิกอะไม่ต้องไปซื้อ
ต่อไปค่ะเด็กหญิงยานาลินนะคะเทียมทรัพย์จากโรงเรียนแสงอรุณการดนตรีนะคะเหรียญทองแดง
กิกไม่สี่กิกเอง ยิ่งเยอะยิ่งแพง
อืม ที่เราว่า ไม่ได้เอากล้อง
ผมรู้สึกว่าตัวกีตาร์มันจะใช้ได้กว่ากล้อง มันจะปล่อย
ต่อไปนะคะเด็กหญิงกัชพันธ์อัมพรายนะคะจากดนตรียามาฮ่าบีซีลำลูกกาเหรียญทองแดงค่ะ
กล้องจะ เปิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะ
ต่อไปเด็กหญิงยาดารินเทียมทรัพย์นะคะ
รุ่นใหม่ๆมีหมดมันนั่งไปก็มีหมดแล้ว
เหรียญทองแดงค่ะ
ต่อสัญญา
ไอ้นี่แบบถ่ายถ่าย
คือจริงๆบางบางทีรุ่นใหม่ไม่ต้องไปซื้อการ์ดก็ได้
อนัญญาอุทธรรมรัตน์ใช่ไหม
เอากล้องมาถ่ายเองของมันเลย
ค่ะ จากโรงเรียนสอนศิลปะการใช้เสียงและลีลาเซ็นทรัลพระรามสองเหรียญทองค่ะ
มันเห็นมันขึ้นมาว่าเป็นเป็นทุกอย่าง
อ๋อ
ทุกอย่าง แต่ว่าแม่งล็อก ที่เข้าห้องอัด
อะไรนี่อันนี้การ์ดกี่กิกกันเนี่ย
เต็ม
สามสิบสองกิกหกสิบสี่กิกกันเนี่ย
เต็มแล้วอ่ะแล้วพูดโรงเรียนใช้แล้วไม่ได้เครื่องเลย ต้องไปเอาออก
การออก
ไม่เพราะ
ไม่ของพี่ใช้การ์ดเครื่องแต่ในเครื่องหรือว่า
เดี๋ยวสักครู่นะคะกำลังรอรายชื่ออยู่นะ
เติมได้
เติมได้เติมได้ไม่ได้เต็มแล้ว
นะคะเมื่อตอนช่วงเช้าได้ประกาศไปแล้วนะคะขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งสองรุ่นหกถึงสิบเอ็ดปีนะคะ อันนี้มาเพิ่มเติมนะคะเด็กหญิงการนัท นะคะพิมพ์ธนูจากดนตรี นิกมิวสิกนะคะเหรียญเงินค่ะ ตอนนั้นเด็กหญิงพิพิชยธิดานะคะบุตรศิษย์บุตรเรียงนะคะจากโรงเรียนดนตรีพิชาศิลป์เหรียญทองค่ะ ตอนนี้เด็กหญิงอนัญญาพัชนีนะคะจากโรงเรียนแสงอรุณการดนตรีนะคะเหรียญเงินค่ะ ตอนนี้เด็กหญิงชนิสาไตรธนาวัฒน์นะคะจากโรงเรียนดนตรียามาฮ่ารัชดาภิเษกเหรียญเงินค่ะ และคนสุดท้ายของรุ่นนี้นะคะเด็กหญิงปวรานะคะลิกสิทธิพงศ์นะคะจากโรงเรียนดนตรียามาฮ่าเซ็นทรัลลาดพร้าวเหรียญเงินค่ะ
ว้าว
รุ่นใหญ่เลย